มันใหญ่มากและมันเยอะมากครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่งาน Impact Speed Fest นั่นเองนะครับ ในวันนี้เป็นวันที่ สอง ที่ผมมานะ ซึ่งจัดได้ สาม วันนะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมโคตรเยอะและลานมันใหญ่มาก รถที่มาในวันนี้เยอะมากๆครับผมต้องบอกเลยว่าเอ่อเป็นงานแรกและเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ในสายรถทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็นรถเอ่อรถแต่งรถซิ่งนะครับ รถแข่งนะครับ แล้วก็รถมอไซค์นะครับ มีเรือด้วยนะฮะ โอ้โห ซึ่งแบบต้องบอกเลยว่ามอเตอร์สปอร์ตทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่นี่เลย และกิจกรรมเนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซน drift นะครับ มี stunt นะครับ แล้วก็มีรันเวย์ต่างๆ ด้วยที่อยู่ในโซนนี้ ซึ่งงานงานนี้ครับแน่นอนครับว่า หกสิบ ชั่วโมงเนี่ยกิจกรรมตลอดตั้งแต่เช้าตั้งแต่ สิบ โมงเลยไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมในโซนแต่ละโซนกันอีกทีนึงว่าในแต่ละโซนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าเยอะมากจริงๆฮะ ซึ่งในโซนนี้ครับเป็นโซนแรกที่เราได้เดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอในส่วนของฝั่งโตฟุยะ โซนของโตฟุยะตรงโซนนู้นนะครับ แล้วก็โซนตรงนี้จะเป็นโซนของรถคลาสสิกนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถคลาสสิกที่มาในงานแห่งนี้นี่ เราแทบจะไม่เคยเจอมาก่อนเลย มันเป็นรถค่อนข้าง rare item มาก แล้วก็เป็นรถที่เราแบบหาดูได้ยาก พอมาในงานงานนี้เนี่ยไม่คิดเลยว่ามันจะมาอยู่ในประเทศไทยเช่นกันนะครับ ก็โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ นี่เป็นโซนรถ drift ฮะ <laughs> คือเขากำลัง battle กันอยู่พอดี โซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนพวกรถสกายไลน์นะครับ มีจอดโชว์ต่างๆ ที่เป็นรถสไตล์ เจ ดี เอ็ม นะครับ สุดยอดอะบอกเลย งานนี้ถ้าใครไม่มาพลาดสุดๆ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ในส่วนของรถ สี่ล้อหรือ สองล้อก็ตามเนี่ย ห้ามพลาดเลยนะครับ งานงานนี้คนหนาแน่นมากนะฮะในในโซนของรถ drift นะครับกำลังมีการแข่งขันและ battle กันอยู่นะครับ ในส่วนของตรงนี้เป็นงานโชว์ ซึ่งในโซนของรถ drift นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโซน paddock ต่างๆ ผมเอา เอ ส สองพัน มาจอดด้วยนะครับ จะมีโซนรถแข่ง โซนรถต่างๆ แล้วเดี๋ยวจะมีการออกไปเข้าไปในสนามจริงนะครับผมที่จำลองขึ้นมาจากสนามโกคาร์ทนะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็นรถที่แปลกตา งานที่คล้ายๆกับกู๊ดวูดที่ต่างประเทศเนี่ย เราก็เหมือน ย้ายจากตรงนู้นมาอยู่ที่แห่งนี้เลยเช่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนนี้เดี๋ยวผมจะเอา เอ ส สองพัน เข้าไปอยู่ใน track ด้วยเช่นกันฮะโหนี่ feel lowrider นะ ทรงนี้นี่คือเรา ต้องบอกว่าหาดูได้ยากนะนี่ เปิด truck ข้างหลังนะครับเนี่ยโซนนี้หาหาดูได้ยากนะสมัยก่อนตอนยุค เก้าสิบ นี่ค่อนข้างที่จะฮือฮาเลยนะสำหรับรถพวกนี้นะครับผมและแน่นอนฮะ culture ของคนไทยครับเราจะขาดไปไม่ได้คือรถสองแถวนะครับรถเกี่ยวข้าวนู่นอีกเกี่ยวข้าวแต่งมาดูนี่เมื่อกี้ดูนี่ เกี่ยวข้าวแต่ง ไม่ธรรมดานะนี่คือรถเกี่ยวข้าวบ้านเรานะครับที่แต่งขึ้นมานะฮะโคตรเท่ โอ้โหเครื่องเสียงบึ้มบั้มเลยว่ะ โอ้โห Solo Rider ว่างั้นเถอะนะฮะนี่ เครื่องเสียงบานเลย ให้มาดูข้างหลัง นี่เราเห็นเหมือนกับเอาอะไรมาตั้งไว้เฉยใช่ไหมตอนแรกผมก็คิดว่าอย่างนั้น เย้เป็นไงล่ะเป็นแบบเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอาเครื่องเสียงกองแบบท่านี้ได้เลยว่าโคตรเท่เลยนะ หาดูได้ยากนะบ้านเราไม่ไม่เคยดูเลยอย่างรถบรรทุกอย่างเงี้ยแต่งเท่ๆอย่างนี้นี่หมดหลายล้านนะเนี่ยนี่รถ drag นะ four link นะครับดูล่างซะก่อนนี่ดู เป็นงานโชว์ที่แบบคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะต้องพูดอย่างนี้นี่อีแตนเนี่ยอีแตน อีแตน บ้าไปแล้วเท่ว่ะเก่งนะ ดีไซน์ออกมาได้เก๋มากนะแล้วก็นี่ตุ๊กตุ๊กครับ ตุ๊กตุ๊กเครื่องอะไรนะเครื่องสี่สูบว่ะ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนนี่ก็แค่น้ำจิ้มน้ำย่อยนะในส่วนของงานนะครับงานกิจกรรมเขาแน่นมากตั้งแต่สิบโมงจริงๆมันเหมือนจะยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทั้งหมดมันหกสิบชั่วโมงอะเนาะเออมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงสิเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้ข่าวมาว่าเขามี underground กันด้วยในช่วงของตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ที่ underground ที่จะเหมือนกับงานรวมรถที่เอ่อญี่ปุ่นนะครับผมนะ ก็แจ๋วดีรวมรถซิ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธครับบูธ Liberty Walk นะครับครบรอบสิบปีนะครับที่แห่งนี้เลยนะเอ่อครั้งนี้ก็โชคดีตรงที่เขาเหมือนได้มา celebrate เนาะ ครบรอบสิบปีที่งานแห่งนี้ด้วยนะครับของ Infinite Motorsport นั่นเองนะ นี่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  เฮ้ย <laughs> สวัสดีสวัสดี ไปไหนเนี่ยแอลเหรอแอลเหรอ นี่เฮ้ยเฮีย นี่ก็จะเป็น หายากมีผู้หญิงขับด้วยเป็นไง เออ เนี่ยค่อยๆมากัน เป็นรถเอ่อ custom ต่างๆ นะ เอ๋อย่างเท่เท่ โซนด้านนี้ครับก็จะเป็นโซนรถ paddock ที่เขาได้เชิญเข้ามาจอดในงานนะครับรถของเราจอดอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวค่อยไป <laughs> นี่รถแข่งนะครับรถแข่ง นี่รถแข่งจากทาง ทีมของพี่โยนะครับ วาย เค นั่นเองนะนี่ตรงนี้แล้วก็ ที อาร์ เอ ครับ ที อาร์ เอ ก็จะเป็นสอนรถ แข่งนะครับเป็น ที อาร์ เอ Racing Academy นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงโซนนี้เป็น paddock ทั้งหลายที่เดี๋ยวเราจะนำรถออกไปกันในช่วงกลางคืนคืนนี้อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปโซน square ตรงด้านนู้นอีกทีดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นบูธของทางบางแสนนะครับที่เราจะไปทำการแข่งในช่วงเดือนหน้านะครับนี่ แน่นอนครับต้องไปดู เอส สองพัน คันนี้ มาเปิดตัวที่งานงานนี้เป็นงานแรกด้วยเช่นกันนะครับนี่กับชุด part วาลิสนะฮะของพี่โอ วาย เค นั่นเองนะครับนี่ หล่อมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราติดตามชมเอาว่าจะไปแข่งในรุ่นอะไรนะครับโอ้โห สุดติง อือหือ นี่จาก Auto Work แล้วก็นี่ก็ Auto Work โอ้มันเยอะจริงๆว่ะ เดินไม่ทันเดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นเบรก เอ พี นะครับด้านหลังอีกนะก็จะมีวิบวับนะครับมีโมตุนนะครับโมตุนอยู่ทางด้านหลังนะมาในครั้งนี้นะครับเปิดตัว สามร้อย วี ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องเกรดตัวท็อปที่สุดนะครับเพิ่งจะได้นำมาในปีนี้ด้วยมั้งปกติแล้วจะไม่ได้เอาเข้ามาขายนะครับนี่สำหรับรถซิ่งเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่รู้จัก สามร้อย วี นะครับ บูธของ Bridgestone นะครับ Bridgestone ก็จะเป็นแก๊งห้าล่างทองนะพวกพี่เบียร์ใบหยกนะครับได้มาจอดโชว์ที่งานพอดีโดยมีพี่โก้สตรีทด็อกเป็นพิธีกรอยู่ด้านหน้ามีกิจกรรมกันอยู่พอดีเราไปดูชมๆหน่อยแก๊งล่างทอง
ตีนมันครับ
อ่า
เหลือคนส่วนน้อยครับ
เอ๊ะเล่นเหมือนงาน Honda Fest เลย
หนึ่งนาที การเปลี่ยนใจครับฝั่งนี้ก้อยฝั่งโน้นหัวครับ
เล่นเกมเหมือน Honda Fest เลยโยนหัวก้อย แม่งใหญ่มากอ่ะนี่รถอะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> นะฮะซึ่งเป็นรถที่เราไม่ค่อยคุ้นตาแน่นอนนะโอ้แต่มันใหญ่มากเลยนะอย่างฮัมวี่ตัวนี้นะครับโอ้ สุดยอดจริงมันเป็นรถที่เราไม่เคยไม่ค่อยได้พบได้เห็นนะฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนครับของอาเปาะเลยทีคาวนะครับผมนี่ก็จะเป็นรถ บี เอ็ม ที่เอ่อคว้าแชมป์มานะครับ เมื่อหลายสิบปีมากแล้วนะคันนี้นะครับโอ้โหหาดูได้ยากนะก็ซึ่งอาปอเองก็เก็บรถเก่าเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะครับอาปอก็คือคนที่จัดงาน ซูเปอร์เทอร์โบนั่นเองนะครับผมนี่รถเก่าของเขาทั้งหมดนะสามหกสี่หก สวยมากหาดูได้ยากมากๆซึ่ง ซึ่งซึ่งรถพวกนี้นี่คืออาปอได้เก็บไว้เอาไว้แบบในพิพิธภัณฑ์ที่ของเขาแล้วอ่ะผมเคยไปทีนึงนะครับเป็นร้านกาแฟนะครับก็จะเป็นรถซูเปอร์คาร์จากทาง ที เอส เอส Thailand นั่นเองนะครับผมที่วิ่งอยู่ในสนาม นะครับ เป็นรถแข่งนะครับจากทีมต่างๆนะครับที่วันนี้ได้นำมาโชว์ด้วยเช่นกันนะครับมีเรืออีกนี่นี่นี่ เรือเร็วนี่ โอ้โหแน่นอนจริง งานค่อนข้างหลากหลายมากจริงจากที่เราเห็นรถกันมาตั้งแต่รถ classic car มาจนยันซุปเปอร์คาร์นี่นะครับ รวมไปจนถึงรถแข่งต่างๆด้วยนะที่เราแบบไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับดู โอ้โห เดียโบนี่ สุดยอดจริงโอ้ยโคตรสวยเลยสี limited ด้วยสีม่วง เอ็น เอส เอ็กซ์ อ่า โอ้โห มันออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะ <laughs> แต่สวยมากเลยนะ นี่ก็เฟอร์รารี่รุ่นอะไรไม่รู้อะอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนเห็นไหมซึ่งต้องบอกว่างานงานนี้มันรวม คนรักมอเตอร์สปอร์ตจริงๆนะครับแล้วก็เป็น car culture จริงๆนะทั้งหมดเลยที่มารวมกันในที่แห่งนี้นะครับโอ้ ต้องบอกพื้นที่ใหญ่มากนะแล้วกิจกรรมก็ค่อนข้างล้นนี่นี่คุณแม็กโอริโด แม็กโอริโด <laughs> ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราเดินกันมาก็ระยะหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูโซนของอินฟูเลยนะครับต้องบอกว่าตลาดน้ำอินฟูนั่นเอง <laughs> เมื่อวานนี้เมื่อวานวันแรกครับโชคร้ายนิดหน่อยนะครับตรงที่ฝนตกหนักพายุเข้าเลยแล้วก็ทำให้น้ำท่วมในโซนของอินฟูนั่นเองนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันในวันนี้ก็จะมีใครอยู่กันบ้างนะทางผมเองนะครับก็ได้ออกบูธ Honda Fest Honda Night นะครับด้วยเช่นกันนะครับก็ประมาณหนึ่งมาถึงบูธของเราครับ แฮม <laughs> ไอ้เอาดิเพื่อน แล้วออกไป ในโซนของเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเมื่อวานตรงนี้จะเป็นพื้นที่ตลาดน้ำท่วมนั่นเองนะฮะจะมีร้านค้าต่างๆที่มาขายของกันนะครับก็เงียบเหงาเล็กน้อยนะฮะ <laughs> เมื่อวานถือว่าคนเยอะกว่านี้ใช่ไหม เอ้ยเมื่อวานเยอะกว่าเพราะเรารวมกันอยู่แค่กระจุกเดียว <laughs> ไม่ได้รับลูกค้าเลย อันนี้ก็เป็นบูธของเรานะครับจะมีส่วนหนึ่ง โซนด้านนี้ก็เช่นกันนะก็จะเป็นโซนของบูธขายของเหมือนกันนะแล้วก็มีรถแม็กควีนนะครับ นี่มีแม็กควีน นี่ แม็กควีนนะครับก็ได้รถของทางพี่เฮงด้วยแล้วก็ อีกหลายๆคันนะครับที่มาโชว์น่ารักเหมือนกันเนาะซึ่งพอมันจอดหลายๆคันมันดูแบบน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ดีกว่านี่ดีกว่า บิ๊กเอ็มนี่ดีกว่าบิ๊กเอ็มนี่ นี่ ทีเด็ดทีเด็ดกันนี้ ไงต้องต้องให้พี่เขากระโดดให้ดูได้ไหม โคตรเท่เป็นไง โคตรเท่ มีบ้องด้วย เนี่ยดูข้างหลังเลย ท่ออนุท่อเสียนะ เดินมาเดินมาครับ เจอ Porsche นะ นี่ สวยๆอย่างนั้น Porsche ตรงโซนนี้คือแบบเป็นรถที่ เราเคยเห็นกันทั่วๆไป แต่ว่า พอได้มาเห็นตัวจริงแล้วมันมันหล่อไร้ที่ติมากจริงๆนะฮะดู อาร์ ดับเบิลยู บี หลายคันอยู่เหมือนกันนะ เออ ใส่ล้อกล้วยด้วยเป็นไง อ่าเป็นกล้วยโรตีฟอร์ม นี่แหละ นี่ก็คือแค่ในส่วนส่วนหนึ่งนะที่มีกิจกรรมของที่งานแล้วก็ในส่วนของรถที่มาร่วมโชว์ภายในงานนะครับ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้คือ มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วอะตั้งแต่ที่เราเคยเที่ยวงานในประเทศไทยมา ซึ่งแล้วพอทุกอย่างมันมารวมอยู่ที่นี่เนี่ย มันเลยครบรสชาตินั่นเองนะครับ ด้านนู้นมีเวทีอีกนะ เออนะครับ โอ้โหเนี่ยโคตรเท่เลย ที เอ สองสอง ฮะ โอ้โห ออฟลึกโบกเลยอะ โอ้โห โคตรเท่เลย ออฟเซ็ตลึกมาก ภายในเนื้องานมันดูอบอุ่นไปหมดเลยเนาะ ซึ่งโซนของด้านนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนของมอไซค์นี่มารวมมอไซค์กันแล้วนี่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 คือเขาเพิ่งจะมากันนะ เพิ่งจะมากันที่งาน แลนด์โรเวอร์เท่ไหม รถทหารนะ
มีความสุขไหมคะวันนี้
รถทหาร อารมณ์แบบ เป็นงานอบอุ่นจริงๆแบบพบปะเพื่อนๆสังสรรค์กันแบบ ชิลๆแล้วนี่โซนชิลเลยตรงเนี้ยชิลแน่นอนโซนเนี้ย พักกันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตรงโซนด้านนู้นกันต่อดีกว่าครับผม
Step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that. No, that's the intel, all of that. When I come round me, yeah, wanna kick that, kick that. Little one-liners, liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next drop, wait, wait, wait. Wow, you must be running this cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You were shot to my heart, it's my turn like wow. You must be running this cold in this house. You getting funny, I know they're about. Wait, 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 wait. You must be running this cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You were shot to my heart, it's my turn like wow. You must be running this cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You were shot to my heart.
จบงานเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าครบรสชาติทุกอนูเลยก็ได้นะ เพราะว่างานนี้ผมผมเองก็แอบมันด้วย <laughs> ผมไปมันอยู่ข้างใน Speed Ring ข้างในด้วยนะครับ ก็ได้เอา เอส สองพัน ไปวนเล่นอยู่ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมของทั้ง สาม วันก็ค่อนข้างแน่นเอียดเลยเช่นกัน มันทุกจุดทุก Square A ทุก Square B ใน Speed Ring มีคอนเสิร์ตอีก โอ้โห ต้องบอกว่าครบทุกรสชาตินะครับ กับ หกสิบ ชั่วโมงที่งาน Impact Speed Fest ในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะฮะก็ผมหวังว่าในปีหน้านะน่าจะต้องมีอีกสักครั้งหนึ่งแน่ๆนะครับเพราะว่าผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับในครั้งแรกในครั้งนี้เลยนะก็ถือว่าใครที่พลาดในปีปีนี้ไปผมค่อนข้างมั่นใจว่าปีหน้าน่าจะมีอีกที่สถานที่แห่งนี้เตรียมรถกันให้พร้อมนะฮะแล้วก็เตรียมดูติดตามงานของ Impact Speed Fest กันด้วยนะครับผมผมคาดว่าในปีหน้าน่าจะมันกว่านี้อีกนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ครับปั๊บเองก็ได้มาเที่ยวชมงานพาทุกท่านมาเที่ยวชมในส่วนของงานและกิจกรรมต่างๆนะครับก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยละกันครับวันนี้ผมเองก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะมานั่งเก็บบูธกันต่อนะฮะเดี๋ยวฝากงานดีๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามชมกันดูแล้วกันแล้วก็ติดตามใน Squad Channel ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับปั๊บเองครับในวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
Wait, wait, bow. You must still running this cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must still running this cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my heart.